สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ ยี่สิบสามศูนย์ นนะครับ อ่ะ เล่นลูกกลิ้ง ท่าเบสิกครับ วันนี้ผมจะเอาตัว roller ล้อใหญ่ขึ้นมาหน่อยนิดนึงครับ ตัวนี้ไม่มีสปริงเป็นตัวปกตินะครับ ตัวปกตินะครับ เล่นท่าเบสิกนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นท่ายืนครับ ยกแรกก็จะเล่นอัดเต็มที่นะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปเมื่อเช้า เมื่อเช้าไม่ได้เล่นลูกกลิ้งครับ เนื่องจากรีบไปส่งผู้โดยสารก็เลยไม่ได้เล่น ก็จะมาเล่นตอนเย็นนะครับ อ่ะ เริ่มครับ ยกแรกก็อัดเต็มที่ครับ ลูกกลิ้งตัวนี้จะลื่นไหลดีนะครับ ดันนิดนิดเดียวก็จะไหล ไหลลื่นดีครับ ไม่ค่อยฝืด ไม่ค่อยกึกกึกกักกักนะครับ คนที่มีสรีระ ความหมายที่ผมกำลังพูดก็คือคนไหนที่มีพุงนะครับ มีพุงนะครับ หุ่นยังไม่เพียวนะครับ เล่นลูกกลิ้งล้อใหญ่จะดีครับ เนื่องจากพุงเราจะย้อยลงไปเวลาลูกกลิ้งนะครับ มันก็จะช่วยในความสูงอีกระดับหนึ่งครับ ถ้าเล่นลูกกลิ้งล้อใหญ่นะครับ ถ้าลูกกลิ้งล้อเล็กก็พอดันออกไปก็จะติดพุงนิดนึงครับ เล่นใหม่ๆ ปวดร้าวระบมนะครับ ปวดทั้งแขน ปวดทั้งหน้าท้องนะครับ ปวดทั้งสะบักหลัง ปวดทั้งเอว ว่ากันอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ผมก็ปวดครับนะครับ ฉะนั้นแล้วในการปวดนั้น เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยเล่นทุกวันนะครับ ทุกวันนี้ผมเล่นลูกกลิ้ง เดือนนี้เป็นเดือนที่สิบสอง คือจะครบปีแล้วครับ เล่นเช้าเย็นนะ ก็ทำเท่าที่เราทำได้นะครับ ถ้าจะนับเป็นยกครั้งแรกๆ ผมก็จะเล่นท่าเบสิก ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ นะครับ ต่อยกนะครับ ยกแรกก็จะอัดเต็มที่นะครับ แล้วแต่บางครั้งก็ สี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบ อย่างนี้นะครับ พอเราเล่นเป็นประจำ เล่นสม่ำเสมอ สรีระร่างกายของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับ ความหมายก็คือหุ่นเราก็จะฟิตขึ้น กล้ามเนื้อเราก็จะกระชับขึ้นนะครับ ก็จะเกิด กล้ามเนื้อหน้าท้อง หรือภาษาเขาเรียกว่าซิกแพคนั่นแหละครับ ก็จะเป็นก้อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเล่น หนักๆก็ จะขึ้นสวยนะครับหุ่นเขาจะสวย เล่นเวทร่วมด้วยกล้ามก็จะสวยนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ทีนี้ ในส่วนตัวผมเนี่ย ผมควบคุมอาหารร่วมด้วยเพราะผมมี โรคความดัน เบาหวานน้ำตาลในเลือดเยอะนะครับ มีโรคเกาต์อย่างนี้นะครับเป็นต้น ก็จะเลิกลดละอาหารที่ แสลงต่อสุขภาพนะครับ ทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ว่าอย่างนั้นครับ ก็จะเลิก ลด เลิกอาหารที่แสลงนะครับ จะทานอาหารได้ไม่ครบห้าหมู่ กล้ามเนื้อก็จะไม่เหมือนน้องๆที่ ยี่สิบกว่าๆไปจนถึงเอาง่ายใครที่ ไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐนั่นแหละครับผม ทานอะไรก็ทานได้นะครับ มวลกล้ามเนื้อก็เกิดนะครับหุ่นสวยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า คนไหนไม่รักการออกกำลังกายก็ บางคนบางท่านหุ่นเขาก็สวยเหมือนกัน แต่ความแข็งแรง อาจจะไม่สู้คนที่ออกกำลังกายนะครับ เล่าสู่กันฟังครับขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ